สิคือเห็ดบ่โขดโคกครับ นี่ครับโอ้ ยังเข่ากว่าหมุงดักกุ้งอีกครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาใส่มุงดักกุ้งครับ กับขวดโคกครับพี่น้อง มุงก็เอามาแค่เจ็ดหลังนี่แหละครับ แต่ว่าขวดโคกนี่แหละครับเอามา เต็มสองถุงปุ๋ยเลยครับพี่น้อง ไม้ที่มาใส่มื้อนี้ก็เป็นไม้ลำห้วยละครับ เป็นเทือแรกของปีเลยครับพี่น้อง ป้าครับ เฝ้าใส่ครับพี่น้อง ตะเว้นก็ตกดินแหละครับ ป้าครับ มื้อนี้ก็มาสองคนอยู่ครับ พูนครับผู้หนึ่งก็ใส่อยู่เทิงครับพี่น้องครับ ใส่ขวดโคกครับพี่น้อง ผมก็ใส่ให้เบิ่งซ้ำนี้นะครับ เข้าไปใส่ขวดโคกอีกครับพี่น้อง ถามมาลุ้นน้ำกันยามเช้าด้วยครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ มาเก็บมุ้งดักกุ้งกับโคกครับ มาลุ้นน้ำกันครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิหมานบ่พี่น้อง สิพ่อได้ก้อยได้ตำปนบ่ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อากาศหนาวแห้งครับ อู้หนาวอย่างแห้งเลยครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ หมอกหลายอยู่ครับเช้านี้ครับ แต่ว่าทางนี้เป็นป่าครับแหนมบ่ค่อยชัดปานใดครับพี่น้อง หมอกหลายเลยครับเช้านี้ครับ ไปครับ ลุ้นน้ำกันครับ บ่เข้าเลยครับพี่น้องครับ มุงละสองสามตัวครับโอ้ บ่คือเลยครับ นะครับเฝ้าเก็บก่อนครับ บ่คือเลยครับพี่น้อง เข้ามุ้งละสามโตสี่โตครับ โอ้ย เป็นจั่งซี้น้อมื้อนี้ ใส่ซุปีบ่เคยเป็นจั่งซี้นะครับพี่น้อง เข้าดีแฮงเลยครับนี่หมายนี่ครับ นี่ครับหลังหนึ่งครับ โทษครับแนมไปเห็นแต่กระปูครับ ป๋าหลังนี้มีแต่กระปูเลยครับพี่น้อง กุ้งจักโตบ่ครับ กุ้งสามสี่โตครับพี่น้อง ครับขอเก็บก่อนครับ บ่คือบ่คือ นี่ครับ มาเก็บขวดโคกครับพี่น้อง สิคือเห็ดบ่ขวดโคกครับ นี่ครับโอ้ ยังเข่ากว่าหมุงดักกุ้งอีกครับ ยังเข่ากว่าหมุงอยู่พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ มุงบ่เข้าปานนี้ซ้ำครับ ตาครับ เก็บก่อนครับพี่น้องครับ ผมก็เก็บเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่บ้านพุ่นแล้วครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ประมาณเลยครับ ก็เลยมาถ่ายให้เบิ่งสวงทอดแล้วแล้วครับ ทอดใส่แป้งครับพี่น้อง ก็พอได้แล้วขาบหนึ่งอยู่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ละครับ จังใดก็ฝากพี่ป้าน้าอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับ สวัสดีครับ มาเด้อครับแซ่บๆนำกันครับ